มากินข้าว วันนี้เจ มื้อสุดท้าย ไม่ได้เข้าเจ แต่กินเจ วันสุดท้ายแล้วของอาหารเจ อันนี้จะเป็นต้มผักกาดดอง แล้วก็แกงเขียวหวาน เจทั้งหมด เดี๋ยวลองชิมให้เบิ่ง ชิมเบิ่ง มะเขือกับโปรตีนเกษตร รสชาติเขียวหวานมันจะเหมือนกับเขียวหวานปกติไหม มันก็ได้รสชาติของเขียวหวานอยู่ แต่พูดถึงความหอม มันจะน้อยกว่าเขียวหวานปกติที่เป็นเขียวหวานไก่หรือเขียวหวานหมูนะ ก็ได้อยู่นะ ต่อไปต้มผักกาดดอง ใส่เห็ดหอมแล้วก็โปรตีนเกษตร ก็ได้อยู่ จืดๆ จืดดี ได้ความเป็นเจนิดนึง แซ่บคือเก่า กินโลด กินได้